สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยค่ะ เราก็มาตามแนวทางต่อกันนะคะสำหรับ ในงวดประจำวันที่สิบหกนะคะมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ได้ตัวเลขได้แนวทางมาจากนายเย็นจิตก็จะรีบเอาลงให้ทันทีนะคะอ่ะทีนี้เราก็มาตามกันต่อ นะคะมาดูกันต่อเลยค่ะ ไม่ต้อง อารัมภบทเยอะหรอกนะคะเย็นจิตตรงๆเลยค่ะ ให้ก็ให้เลยนะคะมาตามกันต่อว่าจะเป็นยังไงในงวดต่อไปนะคะ วันที่ สิบหกในงวดประจำวันที่สิบหกนะคะ งวดประจำวันที่สิบหก เราก็มาดูกันนะคะว่าในงวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ สิบหกมิถุนายนเด่น สี่ หก ห้า สามเป็นเลขของสูตรสาวดำนะคะ สามตัวบนค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะสามตัวบนสาม สี่ ห้า สี่ หก ห้า หก สาม สี่ ห้า สาม หก เรามาจับเป็นเลขสองตัวบนล่างก็ได้ตามที่ เอฟ ซี มองเห็นอยู่นี่แคปไว้นะคะหก สี่ สี่ ห้า สี่ สาม หก ห้า หก สาม สาม ห้านะคะเราก็มาดูแนวทางกันว่า งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าสำหรับสูตรสาวดำพารวยนะคะเราก็ดูแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันแล้วก็แคปเอาไว้เลยค่ะ <coughs> ขอโทษจ้ะ โอ้ยเนาะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะมัน ก็อย่างนี้แหละ ในงวดนี้ปู่ย่าสวนธรรมจะเป็นอย่างไรบ้าง จะเข้าหรือเปล่าจะมาไหมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการ รับชมนะคะ บางท่าน เราอย่าไปคิดอะไรมากนะคะคิดซะว่าทุกอย่างเราจะฝืนพรหมลิขิตไม่ได้ นะคะฝืนไม่ได้ค่ะขนาดเขาบอกให้ซื้อซื้อ ซื้อไปดูเขายืนไปยืนไป เลือกลอตเตอรี่เนาะเราก็ไป เข้าไปทีหลังเขาแหละเขาก็บอกว่า ลอตเตอรี่อยากได้ลอตเตอรี่ห้าเก้าสามมั้งงั้น เย็นจิตไปก็ไปไปอยากได้ลอตเตอรี่ แปดอ่ะขอโทษจากห้าแปดสามพะนะ ว่าเขาเอาห้าเก้าสามตัวเองก็เลยเอาห้าแปดสาม ค่ะโอ้ได้หลายใบเด้ สองหรือสามใบนู่นแหละนะคะ คนที่เขาซื้อห้า เก้าสามนั่นไม่รู้ว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนาะ ก็ขอให้เขาถูกถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ ขอแสดงความดีใจด้วยแต่ถ้าเขาไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเขาอาจจะถูกสามตัวท้าย ในงวดประจำวันที่ หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเขาอาจจะถูกก็ได้หรือว่าบางท่านมีนะคะซื้อเก้าซื้อห้าเก้าสาม ไปเลือกซื้อเฉพาะลอตเตอรี่แต่ใต้แต่เลขเอกชนไม่ซื้อแม้แต่บาทเดียวก็มีนะคะ เนี่ยเรียกว่าบุญ บุญวาสนาเราไม่ถึงทั้งทั้งที่ปกติก็จะซื้อเอกชนด้วยนะซื้อซื้อไอเนี่ยเขาเรียกว่าซื้ออะไรซื้อซื้อลอตเตอรี่เสร็จก็ต้องซื้อไอ ไอ ของเอกชนด้วยนะบางคนนะแต่นี่เขาซื้อเขาเลือกซื้อเฉพาะห้าเก้าสามเลยนะอันอื่นเขาก็ไม่เอาเย็นจิตไปก็ไปเลือกเอาห้าแปดสาม <laughs> ก็ ก็เลยมีเรื่องมาเล่าให้ท่านฟังว่า มันเป็นอย่างนี้จริงๆเนาะ เดี๋ยว อ้าวนอนอีกแล้วแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ย่าย่านอนอีกแล้ว นะขึ้นนอนดีแต่ลูก นอนแม่เหรอ อืม อยู่กันสองคนก็งอนโอ้ยงอนแม่เมื่อวานนี้ ไม่เคยตีเลยก็ตีเขาก็เพราะเขาดื้อ อืมเอา โอ้ย อืม เมื่อวานนี้แหละ ทำไมถึงว่าเขาดื้ออ้าวไปออกไปสวนธรรมก็เอาลงจากรถใช่ไหมล่ะ พอลงจากรถแล้วก็ก็เอาเอาไปเยี่ยวไปถ่ายนะลูกนะเขาก็ไปก็ไปอย่างนี้ทุกวัน เขาก็ลงปุ๊บเขาก็จะวิ่งไปถ่าย แต่ทีนี้เมื่อวานเนี้ย ทุกครั้งเขาก็คือวิ่งไปนิดเดียวใช่ไหมเขาก็ถ่ายแล้วเขาก็ยืนหยุดรอแม่ อืมรอมาแม่จะมาไหมไงเขาก็หยุดหยุดยืน อ่ะเราก็นึกว่าเขาหยุดยืนอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมที่ผ่านมา <laughs> ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะ พอหันไปอีกทีไม่รู้ไปไหนหาจนรอบสวนธรรม เอฟ ซี คิดดูนะสวนธรรมน่ะรอบรอบสระน่ะ รอบสระน่ะค่ะความยาว สองร้อยเมตรนะคะ และ หน้ากว้าง เท่าไหร่เขาบอก หน้ากว้างมัน สี่สิบหรือห้าสิบไม่รู้แต่ว่ายาวน่ะสองร้อยเมตร นะคะ คิดดูสาวดำเดินหาเนาะเดินหาโอ้ยเรียกก็เรียกจนคอแหบคอแห้งก็ไม่ได้ก็ไม่นั่น โอ้ยจนโมโห เสร็จแล้วที่ไหนได้นุ่นออกไปนอกสวนธรรมนั่นโอ้ยโชคดีหมาใหญ่นะ หมาบ้านหมาใหญ่ที่อยู่รอบสวนธรรมนั่นโอ้ยเขาไม่กัดเอาไอ้พ่อแม่นะ ใจหายใจคว่ำ โอ้ยทั้งสงสารทั้ง รักทั้งเอ็นดูอยู่แล้ว โมโหว่าทำไมปกติเรียกเดี๋ยวเขาก็จะวิ่งมาเลยนะเขาอยู่ตรงไหนเขาก็จะวิ่งมาเลยได้ยินเสียงแม่เรียก แต่นี่เขาไม่มาเลย ก็เลยเอาหักไม้หักไอ้ก้านหักกิ่งผักกระถินนั่น เพี้ยเอาซะ โอ้ยวิ่งหูหลูบเลยวิ่งวิ่งมาหารถ วิ่ง หูหูเขาเนี่ยชันขึ้นมาเลย <laughs> พอตีลูกแล้วพอลูกวิ่งมาก็ สงสารลูกก็รีบมา รีบมาก็มาโอเขาน่ะมาโอเขาเขาก็ไม่ ใจดีด้วยเลย อย่าว่าเขาอย่าว่าเขางอนไม่เป็นนะคะงอนเป็นจ้ะ ก็เลยรู้ก็เลยว่าเออเราก็ไม่น่า นั่นเลยคิดไปเนี่ยเนาะความโมโห แต่เพี้ยไปเสียเพี้ยหนึ่ง ก็เพี้ยไปเสียเพี้ยหนึ่ง <laughs> โอ้ยเล่าสู่ เอฟ ซี ฟัง เนาะ ว่า นี่แหละเนาะที่ว่า คือไม่ได้คิดอะไรมากนะคิดตั้งใจว่า เราจะต้องตีเขาให้เขาจำว่า อย่าออกมานอกสวนธรรมแบบนี้อย่าออกมาไกลขนาดนี้ แล้วทุกครั้งเรียกเนี่ยเขาจะต้องวิ่งจูดเลย วิ่งจูดเลยแหละวิ่งกลับมาหาแม่นะ แต่นี่เรียกว่าเฉยยืน ยืนทีนี้เขาก็ยืนอยู่ไม่ได้ยืนไม่ได้ยืนไอ้นั่นนะไม่ได้ยืน อ่า ใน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 ถนนนะยืนริมถนนแล้วมันก็มีหญ้าใช่ไหม ก็บางมองไม่เห็น แล้วอีกอย่างเขาก็ไม่เคยเป็นแบบนั้นไง ที่ว่าตีก็ตีเพราะสั่งสอนว่าที่หลังลูก อย่ามาแบบนี้ลูกต้องรีบแม่เรียกทำไมลูกไม่ปกติได้ยินแม่เรียกย่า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 เขาก็จะ วิ่งวิ่งมาหา แต่นี่ไม่วิ่งเลยอ่ะ เฉยเลยก็เลยทำให้ สติหลุดสติก็ไปครั้งหนึ่งก็นึกเสียใจอยู่พี่น้อง เลยมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังว่า ได้ ตีน้องยาย่าไปครั้งหนึ่งเมื่อวาน <laughs> เนาะ ตีไปแล้วก็เสียใจแบบนี้โอ้ย ต่อไปก็จะไม่ตีเขาอีก แล้วเมื่อคืนนี้นอนจะกอดเขาเขาก็ไม่ให้กอด จะจะเขาไม่ให้กอดเขา ดืบหนี พอ ลุกขึ้นมาอุ้มเขาว่าทำไมทำไม ทำไมแม่กอดไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็มองเราด้วยสายตาที่ไม่พอใจ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคนนะคะเหมือนกันทุกอย่าง แบบมองแบบสายตาไม่พอใจมองสายตาแบบน้อยใจว่าแม่ตีอะไรประมาณนี้แหละ อ่ะ อาม่านะคะสามตัวบนปู่ย่าสวนธรรมนะคะ ฉีดก่อนเป็นน้องเดียวสิ อืม อ่ะขีดไปละ อาม่าปู่ย่าสวนธรรมนะคะ เอา เอา อาม่าท่านให้มาแล้วนะคะศูนย์เจ็ดศูนย์หกและเจ็ดสาม อาม่าปู่ย่าสวนธรรมนะคะสองตัวบนล่างมีเจ็ดศูนย์เจ็ดหก ศูนย์หก เจ็ดสาม หกสามและสามศูนย์ค่ะพิจารณาดูนะคะเราชอบไหมเราชอบจัดเราขัดเราก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดนี้ค่ะ